เดี๋ยววันนี้จะมาทำฐานวางกาแฟดริปกันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะทำแบบ 1 รูและ 2 รูเลยนะครับ นี่เป็นไม้สักแผ่นสำเร็จนะฮะ ใส่เรียบมาให้เรียบร้อย ความกว้าง 20 เซนนะฮะ เดี๋ยวเรามาผ่าครึ่งกันก่อน ก็ใช้แคลมหนีบหัวท้ายแล้วก็เลื่อยวงเดือนนะครับ ผ่ากลางได้เลย ตัดไม่ยากฮะ เพราะว่าไม้สักไม่ได้เป็นไม้เนื้อแข็งมากมายนะฮะ ทีนี้ผมจะมาปรับองศาตรงเลื่อยวงเดือนนะครับ เราอยากได้เอียงเท่าไหร่แล้วก็ปรับเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมปรับประมาณ 5 องศา แล้วก็มาติ๊กขนาดได้เลยนะฮะ ต้องการฐานเท่าไหร่ ต้องการความสูงเท่าไหร่ ก็มาร์กจุดไว้แล้วก็ตัดนะฮะ นี่ผมจะตัดทีเดียวนะครับ อันนี้ทำใช้เองไม่ได้เป๊ะอะไรมากมาย ก็ตัดต่อเนื่องกันเลย 1 ฉึบ 2 ฉึบ 3 ฉึบ ทีนี้เดี๋ยวลองมาประกอบกันดูนะฮะ ก็จะหน้าตาลักษณะประมาณนี้ ส่วนตัว 2 ช่องเนี่ยก็ทำเหมือนกันเลยนะฮะ แต่ไม่ต้องผ่ากลางผมใช้แผ่นใหญ่ไปเลย ก็ 1 ฉึบ 2 ฉึบ 3 ฉึบเหมือนกัน หน้าตาทรงก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ขีดรูปทรงโค้งนะฮะ พอดีใบเจียมาขนาดพอดีกันนะครับ ก็เลยเอามาเทียบแล้วก็ขีดเลย มีช่องตรงกลางให้มาร์กจุดเจาะด้วย นี่เราก็ใช้โฮซอเจาะไม้นะครับ เจาะรูตรงกลาง เวลาเจาะต้องคอยเอาขี้เลื่อยออกนะ เพราะว่ามันเหมือนมันตันอ่ะ พอมันตันแล้วมันจะไม่โดนคมนะฮะ ก็เจาะไปแล้วก็เอาขี้เลื่อยออกไปนะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะทะลุ พอเจาะด้านหนึ่งได้ที่แล้วเนี่ย เราก็พลิกอีกด้านหนึ่งแล้วก็เจาะนะครับ ในเจาะที่รูเดิม ไม้ที่เราเจาะจะได้ไม่แตกได้ประมาณนี้นะฮะ ส่วนโค้งที่เราขีดไว้เนี่ยก็ใช้เลื่อยจิ๊กซอว์ตัดได้เลย ก็ตัดเป็นทรงโค้งนะครับ ให้ใกล้เคียงกับเส้นที่เราขีดมากที่สุด เพราะเดี๋ยวเราจะไปเจียให้มันได้ขนาดอีกทีหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะฮะ ก็หนีบไม้แผ่นกลางไว้นะครับ แล้วก็ใช้ไม้ที่เราทำเป็นฐานเนี่ยทาบไปง่ายๆเลยนะฮะ แล้วก็ใช้สว่านนำร่องเข้าไป ตอนที่จับและเจาะเนี่ยก็พยายามให้มันตรงด้วยนะฮะ ทีนี้ก็ทากาวนะครับ เพื่อความแข็งแรง จากนั้นเอากลับไปทาบที่เดิมนะครับ แล้วก็ขันสกรูเข้าได้เลย ง่ายๆแค่นี้ครับ บอกเลยว่าแข็งแรงมาก เพราะว่ามีกาวปิดช่องว่าง แล้วก็มีสกรูยึดความแข็งแรงนะฮะ ทีนี้เราก็พลิกมาประกอบส่วนหัวนะครับ ทำเหมือนกันเลย ทาบเจาะรูนำร่อง ทากาว แล้วก็ขันสกรูเข้าไปนะฮะ เราอยากจะทาบชิดมุมเลยก็ได้ หรือว่าจะเลื่อนออกมาหน่อยแบบผมก็ได้นะฮะ ด้านบนเนี่ยผมจะปิดอุดรอยสกรูด้วยเพื่อความสวยงาม รูที่ผมเจาะไว้ก็จะเป็นรูคว้านขนาด 8 มิลนะฮะ ผมก็ใช้เดือย 8 มิล ทากาวแล้วก็ยัดเข้าไป จากนั้นก็ใช้เลื่อยตัดนะฮะ ก็จะเป็นการอุดรอยสกรูที่แบบเนียนๆเลย จากนั้นก็มาเก็บรายละเอียดนะฮะ ใช้หินเจียใส่ใบขัดกระดาษทราย ถูเก็บความเรียบร้อยได้เลยนะฮะ ก็ใช้เบอร์ประมาณ 60 ก่อนนะครับผม สามารถถูเนื้อไม้ออกไปได้เลย เราก็ใช้เก็บพวกมุมโค้ง มุมอะไรที่แบบมันเป็นส่วนเกินยืดออกมานะฮะ จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเบอร์ 400 เพื่อให้ชิ้นงานมันเนียนขึ้นพอขัดเสร็จก็เป่าฝุ่นออก แล้วก็จะมาลงสีกัน ตัวนี้เป็นสีย้อมไม้สูตรน้ำนะครับ ใช้ง่ายมาก ก็คือแค่แกะฝาแล้วก็ใช้ได้เลย แต่เปิดฝาครั้งแรกต้องคนก่อนนะ คนแล้วก็ค่อยใช้แปรงทาได้เลยนะฮะ เขามีให้เลือกหลายแบบนะครับ อันนี้ผม เลือกมาเป็นสีไม้โอ๊กก็จะสีออกน้ำตาลแล้วก็เข้มขึ้นมานะฮะ ใครชอบสีไหนก็ไปเลือกได้เลยนะครับผม แต่ผมว่าสีนี้แบบมันดูอารมณ์แบบได้อารมณ์ไม้เก่าดีนะฮะ รอบแรกเนี่ยเราทาให้ทั่วไปเลย พอแห้งแล้วใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดลูบ จากนั้นเราก็ทาทับอีกรอบนึงก็จะเรียบร้อยครับได้ประมาณนี้ ความกว้างของรูเนี่ยจะอยู่ที่ 54 มิลนะฮะ ก็เอาไปเป็นไอเดียหรือว่าทำตามก็ได้เลย อุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวผมใส่พิกัดไว้ให้ ไปกดเลือกซื้อกันได้เลยครับ